ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับของเราเนื้อที่3ไร่1งาน74ตารางวานะครับของเราจะมีโกดังนะครับแล้วก็มีร้านขายของนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับ ของเราก็เป็นโกดังพร้อมใช้นะครับแล้วก็ร้านค้านะครับ สามารถจะเปิดเป็นออฟฟิศได้นะครับหรือว่าจะทำธุรกิจอื่นๆนะครับได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็ถนนทางเข้านะครับของเราทำเอาไว้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างนะครับ ท่านใดที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับพร้อมโกดังนะครับเป็นโกดังพร้อมใช้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับที่ดินของเราติดถนนทางหลวงนะครับก็คือถนนเส้น3422นะครับเนี่ยครับถนนใหญ่เลยนะครับนี่ครับของเราด้านหน้าติดถนนนี่เลยนะครับ นี่ครับจะทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราวิ่งตรงออกไปประมาณ11กิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับนี่ครับไปนี่นะครับแล้วเราจะกลับเข้ากรุงเทพนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่50กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่51กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเผื่อท่านใดจะไปไหว้พระนะครับทำบุญนะครับขอพรที่วัดไผ่โรงวัวนะครับก็ จะไปทางนี้นะครับฟืบมานี่นะครับ เนี่ยครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง วัดไผ่โรงวัวนะครับไปกราบไหว้ขอพรนะครับองค์สรีระหลวงพ่อขอมได้นะครับก็อยู่ที่5กิโลนะครับเป็นครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อธุระนะครับทำธุระนะครับที่อำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่21กิโลนะครับ นี่ครับถนนของด้านหน้านะครับถนนใหญ่เลยนะครับค้าขายได้เลยนะครับเหมาะมากนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่ครับก็คือทางเข้าไปแปลงที่ดินของเรานะครับนี่ครับก็คือด้านหน้านะครับนะนี่ครับของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับคือตรงนี้ที่เราเห็นแนวเสาขยักนี่นะนี่ครับของเราเนี่ยคือด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ32เมตรนะครับนะนี่ครับจากมุมนี้เลยนะครับมุมเสานี่เลยนะนี่ครับมุมนี้นี่นะครับนะ แล้วก็จากนี้นะครับฟื้ไปนู่นเลยนะครับของเราตรงๆไปนี่นะครับด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ32เมตรนะครับ แล้วก็พอจากตรงนี้นะครับ นี่ครับจากมุมเสานี่นะของเราก็จะเฉียงไปตามนี่นะครับเห็นไหมนี่ครับ FC จะเห็นมันเฉียงอยู่นะครับเพราะว่าส่วนตรงนี้หน่อยนึงนะครับที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับนะเป็นของเจ้าอื่นเขานะครับนั่นนี่ครับด้านหน้านี่ครับเป็นของเจ้าอื่นนะครับของเราคือนี่เลยนะครับนี่ครับส่วนตรง32เมตรนี่คือของเราคือติดด้านหน้าเลยนะครับ เนี่ยครับแม้จะขยักหน่อยนะครับนะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะทิศเหนือเลยก็จะคือเป็นทิศหน้าบ้านนะครับนะครับสำหรับท่านที่ชอบที่ดินหันหน้าขึ้นทางทิศเหนือนะครับติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับผมย้อนกลับมานี่นะครับนะครับแล้วก็จากตรงมุมเสาที่หักนี่นะครับนั่นนะครับที่เราเห็นมันหักเข้าไปหน่อยนะครับนะนี่ครับเนี่ย นี่ครับก็คือไม่ใช่เสาหักนะก็คือมุมหักของที่ดินนะครับนั่นหักเนี่ยนะครับตรงไปนะครับไปตามแนวนี้เลยนะครับฟื้อไปนู่นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ85เมตรนะครับนะนะครับจากเนี้ยไปนี่85ด้านหน้า32นะครับ นี่ครับลักษณะที่ดินของเรานะครับเดี๋ยวผมให้ FC ดูผังนะครับนะ นี่นะครับลักษณะที่ดินของเรานะครับ นี่คือตรงจุดที่ผม ยืนอยู่นี่นะครับ มุมนี้นะนี่ครับนี่ ส่วนนี้คือนี่ครับมานี่นะนี่คือ32เมตรนะครับด้านหน้านะครับนะนี่ครับในส่วนจากตรงนี้นะครับปื๊ดไปนี่นะครับ จะอยู่ที่85เมตรนะครับ นะครับ85นะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับนะนี่ครับเราไปนี่นะนี่ครับเนี่ยมานี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ30นะครับนี่ครับ30นะครับผมมา FC ดูผังก่อนนะครับนะนี่ครับทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ จดเองนะครับแล้วก็ <laughs> อ่านตัวเลขไม่ออกนะครับนะ นี่ครับย้อนกลับหน่อยเดี๋ยวให้ FC ดูผังนะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับนะนี่ครับก็คือลักษณะนี้เลยนะครับนี่ก็คือ นี่ครับเพราะว่าแปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวแล้วนะครับรอบที่แล้วนะครับนี่ของเราหน้ากว้างแค่นี้นะครับ16เมตรนะครับแต่ตอนนี้นะครับเจ้าของขยายเพิ่มออกมานะครับนี่แปลงเล็กๆนี่ครับเนี่ยรวมแล้วนะครับด้านหน้านะครับเราจะกว้างอยู่ประมาณ32เมตรนะครับถือว่ากว้างขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยของเราจะตามผังนี่เลยนะครับนี่นะ นี่ครับของเราจะลักษณะนี้เลยนะนี่ครับนี่ FC ดูนี่นะครับ ครับโอเคครับ นี่ครับผมพามาดูด้านหน้านะครับนะนี่ครับด้านหน้าเราก็จะมานี่เลยนะครับ นี่ครับส่วนนี้คือด้านหน้าบ้านนะครับ ก็คือเจ้าของนะครับใจดีนะครับให้เลยนะครับ นะครับบอกว่าเผื่อลูกค้าซื้อแล้วนะครับจะได้หน้าบ้านกว้างๆนะครับนะครับมานี่เลยนะครับ นู่นนะครับของเราไปประมาณต้นมะพร้าวนะครับนะนี่ครับประมาณแนวต้นมะพร้าวนะครับ นะครับจากแนวต้นมะพร้าวนี่นะ นี่ครับเราย้อนกลับมานี่เลยนะครับไปโน่นนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ส่วนนี้คือ ร้านค้านะครับที่ เจ้าของเขา ขายเหมาไปเลยนะครับรวมไปเลยนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ6ล้านนะครับ
เวลากันสัก7 วันก็
นี่ครับนี่คือด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ครับส่วนนี้คือ ร้านค้านะครับหน้าบ้านนะครับเราทำเป็นออฟฟิศก็ได้เปิดเป็นร้านขายของก็ได้นะครับดัดแปลงเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นร้านขายกุ้งขายอะไรได้เลยนะครับเพราะเส้นนี้นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถเยอะนะครับเส้นนี้นะครับเพราะว่าเดิมทีนะเนี่ยครับเจ้าของก็ ขายพวกกุ้งพวกอะไรอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็จะมีลูกค้าเยอะนะครับแต่ทางเจ้าของเองนะครับไม่ได้มีเวลาเลยนะครับ เนี่ยครับสภาพร้านค้านะครับนะครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับก็ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับ ครับอันนี้คือร้านค้านะนี่ครับอันนี้คือเราขายรวมไปเลยนะครับ นะครับส่วนพวกโต๊ะเตียงพวกอะไรเนี่ยคือเขาไม่ได้ให้เขาก็ให้ก็คือพวก สิ่งปลูกสร้างนะครับนะครับ สิ่งปลูกสร้างนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับนะครับมีที่ล้างชามนะครับพวกซิงค์พวกอะไรเนี่ยครับ นี่ครับทำมาไว้ดีนะครับมีพัดลมด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยถ้าเราเปิดเป็นร้านอาหารนะครับ นี่ครับหรือว่าทำธุรกิจนะครับมีพัดลมให้ลูกค้าด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ย ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ มีที่ ล้างชามนะครับมีห้องน้ำนะครับ นะครับเจ้าของ เพิ่มหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับเพราะรอบที่แล้วนะครับหน้ามันน้อยนะครับอยู่ที่16เมตรนะครับอันนี้ก็ เพิ่มไปอีกนะครับเราจะได้หน้ากว้างๆนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นด้านที่ออกมาหลังบ้านนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับถนนของเรานะครับที่ทำไว้นะครับทำไว้อย่างดีเลยนะครับรถหนักสามารถวิ่งได้สบายนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเจ้าของ เขาก็มีธุรกิจนะครับมีพวกรถ10ล้อรถ6ล้อนะครับวิ่งเข้าไปรับสินค้านะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นพื้นที่ที่เราถมแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ2ไร่กว่าๆนะครับที่ถมแล้วนะเนี่ยครับก็คือ พื้นที่ถมแล้วนะครับแล้วก็ส่วนที่ยังไม่ถมนะครับก็คือจะอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยตรงติ่งนี้นี่ ตรงนี้นะครับนะจะประมาณ1ไร่นะครับนะครับส่วนที่ผมชี้นะครับก็คือจะไม่ถมนะครับแต่ส่วนนี้นะครับเราถมแล้วนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือเป็นพื้นที่ โกดังนะครับแล้วก็พื้นที่ รอบๆที่ดินของเรานะครับตัวบ้านนะครับ เนี่ยครับส่วนนี้คือถมหมดแล้วนะนี่ครับ นี่คือด้านหน้าบ้านนะครับ ของเราก็ตัดตรงๆไปนู่นเลยนะครับฟื้ไปนู่นนะครับแนวต้นมะม่วงนะนี่ครับแล้วก็มานี่นะครับแล้วก็ตัดไปนี่เลยนะครับ นี่ครับส่วนโกดังนะครับเจ้าของบอกทำเอาไว้อย่างดีเลยนะครับก็คือลงเสาเข็มค่อนข้าง เยอะนะครับเพราะว่าเอาไว้รองรับ พวกน้ำหนักรถ10 ล้อเลยนะครับเวลาเข้ามาเอาของเอาอะไรนะครับมันจะได้ไม่ทรุดไม่ร้าวนะครับเนี่ยครับก็คือลงเสาเข็มนี่คืออย่างดีเลยนะครับแล้วก็สภาพเหล็กนะครับสภาพอยู่ในสภาพดีนะครับนะนี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยเหล็กถือว่าเหล็กในสภาพดีนะครับ ครับเนื้อที่โกดังนะครับจะอยู่ที่ประมาณ200ตารางวานะครับก็คือเป็นพื้นที่พร้อมใช้นะเนี่ยครับก็คือพื้นที่ของโกดังนะครับ นี่ครับท่านใดที่อาจจะใช้พื้นที่เก็บของทำโกดังนะครับไม่ต้องไปทำใหม่แล้วนะครับนี่นะครับอันนี้คือพร้อมใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับส่วนด้านบนนะครับจะเป็นซิงค์อย่างดีนะครับที่ทางเจ้าของบอกคือ ฝนตกนี่คือจะไม่เสียงดังแบบเหมือนกับซิงค์สมัยนี้นะครับนะนี่ครับ พวกซิงค์พวกเหล็กนะครับ ปกติซิงค์ทั่วไปนะครับนกพิราบเดินนี่ก็จะได้ยินแล้วตัวนี้คือจะซิงค์แบบหนานะครับ นะครับสภาพโครงเหล็กนะครับอยู่ในสภาพดีนะครับแล้วก็ตัวแนว กำแพงนะครับแนวผนังนะครับ นะครับพวกพื้นนะครับ เทคานเอาไว้อย่างแน่นหนาเลยนะครับ นะครับส่วนนี้คือด้านข้างนะครับเนี่ยผมให้ดูเนี่ยครับ เนี่ยด้านข้างนะครับนะนี่ครับ ถ้าเราซื้อนะครับพวกตะข่ายกันนกกันอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาทำเพิ่มอีกทีนึงนะครับนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินติดถนน ทางหลวงนะครับก็คือถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับค้าขายนะครับเหมาะเลยนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับของเราเนื้อที่3 ไร่ 1 งาน 74 ตารางวานะครับขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ6 ล้านนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ อันนี้ครับของเรา มาประมาณนี้นะครับนะครับก็คือ นู่นเลยผมย้อนกลับหน่อยนะครับ นี่ครับก็คือจากด้านหน้า ถนนนะครับนะครับประมาณต้นมะพร้าวนะครับของเราก็ตัดมานี้นะครับย้อนกลับมาหน่อยนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยนะครับที่ปักไม้ไว้นะครับพอมานี้ปื๊ดนะนี่นิดนึง ลักษณะนี้นะครับตรงนี้โป้งผมนะครับนี่เห็นไหมนี่ ครับขยักนี่ครับแล้วก็ตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบ้านของทางเจ้าของเขานะครับก็จะเว้นไว้หน่อยนะครับ นี่ครับด้านแถบนี้นะครับก็เหลือพื้นที่นะครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะครับโกดังของเราจะได้ร่มรื่นนะครับ ครับส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับ นะครับด้านหลังบ้านของทางเจ้าของเขานะครับ เราก็ไปประมาณนู้นนะครับประมาณแนวต้นมะม่วงเนี่ยนะครับ นะครับประมาณแนวต้นมะม่วงนี่ครับ เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปนี่เลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้คือ ด้านหลังโกดังของเรานะ นะครับสภาพเหล็กอะไรก็อยู่ในสภาพดีนะครับครับของเรามีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับด้านหลังนี้ก็จะมีแนว กำแพงรั้วนะครับนะครับที่ทำเอาไว้นะครับทำไว้อย่างดีนะครับแข็งแรงนะครับ นะครับมีรั้วรอบขอบชิดหมดนะครับ ตัวคานนะครับจะดึงสเตย์ เอาไว้นะครับเพราะว่า เพื่อที่จะไม่ให้พวก แนวกำแพงเรานะครับมันพังนะครับคือเขาจะดึงสเตย์ทำสเตย์ล็อกเอาไว้อย่างดีเลยนะครับก็คือ เวลามีพวกสเตย์พวกอะไรดึงแล้วนะพวกกำแพงอันนี้มันจะไม่พังง่ายนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังโกดังนะครับก็จะมีที่ให้คนงานนะครับมาก่อนนะครับให้คนงานได้ล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวกับปลากินกันนะครับ กับตัวโกดังนะครับจะอยู่ที่ประมาณ200ตารางวานะครับ นี่ครับเป็นโกดังใหญ่นะครับ ขายพร้อมโกดังนะครับแล้วก็ร้านค้าด้านหน้าบ้านนะครับ แต่ส่วนนี้คือด้านหลังบ้านนะครับ นี่นะครับนี่คือด้านหลังนะครับที่ทางเจ้าของเขาเก็บพวกของพวกอะไรไว้นะครับส่วนนี้ก็คือจะเป็นหลังโกดังของเรานะครับดูสภาพสีนะครับนะครับสภาพสีสภาพอะไรนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยครับเราได้เห็นแนวด้านหลังเลยนะครับว่าสภาพโกดังเป็นประมาณไหนนะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับที่เขาเก็บของ อันโน่นนี่ไว้นะครับเดี๋ยวเราค่อยรื้อออกนะครับเก็บออก นะครับมันจะได้เตียนๆโล่งๆนะครับจะได้ไม่รกนะครับ ครับผมพามาดูด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับส่วนนี้เขาเก็บของไว้นะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ให้เรานะครับนะ นี่ครับพวกเหล็กพวกอะไรนะครับ ก็คือเจ้าของเขาเก็บเอาไว้นะครับถ้าเราซื้อขายนะครับเดี๋ยวเขาก็ ย้ายของเขาออกนะครับ ตอนนี้ก็ฝากวางไปก่อนนะครับ นี่ครับส่วนนี้คือ ด้านหลังนะครับนะนี่ครับเขาจะดึงสเตย์ไว้หมดเลยนะครับนะพวกแนวกำแพงนะครับมันจะได้ไม่พังง่ายนะครับนี่ครับของเราถึงตรงนี้ ปื๊ดเราไปนู่นเลยนะครับ ด้านโน้นนะครับนะตรงช่วงบ้านนะครับด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ43เมตรนะครับไปถึงตรงแนว เขตของเรานะครับก็คือตรงมุมนี้นะครับ43นี่นะครับนะครับด้านบนเลยนะครับนี่ครับลักษณะนี้นะครับ43นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับ จากที่ผมยืนนะครับไปโน่นนะครับนะ ก็ไปอีกประมาณ75เมตรนะครับแล้วจะไปขยับอีกทีนะครับ นี่ครับพวกไม้นะครับพวกไม้พวกกระเบื้องนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ เราเก็บของเก็บอะไรได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีพวกเครื่องจักรนะครับที่ทางเจ้าของเขา เอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราซื้อขายแล้วก็ค่อยย้ายออกนะครับครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นโกดังนะครับติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับเหมาะมากเลยนะครับ ถนนทางเข้าออกนะครับเราก็ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับส่วนที่มีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับอันนี้เนื้อที่จะอยู่ที่ประมาณ2ไร่1งาน74ตารางวานะครับ นี่ครับก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ถมเอาไว้หมดแล้วนะครับ นะครับดูเหล็กนะครับนะเหล็กตัวโกดังนะครับเหล็กค่อนข้างใหญ่นะครับและเหล็กหนาด้วยนะครับ นี่ครับนี่คือส่วนพื้นที่โกดังแล้วก็ร้านค้านะครับแล้วก็ส่วนที่ ออกมาหลัง แนวกำแพงนะครับจะเป็นพื้นที่อีก1ไร่นะครับก็คือเจ้าของขายรวมกันไปเลยนะครับก็คือ3ไร่1งาน74ตารางวานะครับ เนี่ยก็คือจะเปิดประตูแล้วออกมานี่นะครับนะเป็นอีกส่วนพื้นที่ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือรวมอยู่ในที่เราขายด้วยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเรา ถมหมดแล้วนะครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วมีต้นไม้ต้นมะขามนะครับกอไผ่นะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลง1ไร่นะครับเปิดประตูมาฟืดไปนี่นะ นี่ครับ ประตูนะครับโผล่มานี่เลยนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับก็คือจะเป็นติ่งนี้ นี่นะครับนี่คือติ่งนี้นะครับนะนี่ครับก็คือ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะนี่ครับแนวเนี้ย นะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่1ไร่นะครับ นี่ครับตัว1ไร่ นี่ครับตัว1ไร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินมาดู ด้านหน้านะครับนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังนี่คือจากแนวนี้เลยนะครับ จากแนวกำแพงนี่แหละครับตรงนี้นะครับแนวรั้วแล้วก็ไล่ไปตามนี่นะครับนะไล่ไปตามแนวต้นมะพร้าวนะครับมันจะเป็นคันที่เราถมไว้อยู่นะครับนะเป็นคันเนี้ยนะครับฟื้ไปโน่นนะครับนะครับ ครับจากตัวมุมนี้นะครับผมย้อนกลับหน่อยนะครับนะ จากมุมนี้นะครับ เราไปตามแนวนี้เลยครับเนี่ยที่เราเห็นความสูงต่ำอยู่นะครับนั่นนะครับไปเนี้ยประมาณ50นะครับนะครับตรงไปนี่50นะครับในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ของเรานะครับครับของเราจะเป็นพื้น นานะครับเมื่อก่อนนะครับ คือตอนก็ของเองนะครับก็เลยเอาดินขึ้นมาทำคันนะครับคันที่เราเดินอยู่นี่นะครับนะเนี่ยครับมาทำคันทำอะไรเนี่ยครับส่วนนั้นก็เลยอาจจะเป็นเหมือนกับ เป็นบ่อหน่อยนะครับแต่ไม่ลึกนะครับเป็นพื้นเดิมนะครับเพราะดินเนี่ยดันขึ้นมาเนี่ยส่วนที่เราเดินอยู่นี่นะครับตัวนี้ก็เลยจะเป็นเหมือนกับเป็นบ่อนะครับแต่ดินไม่ได้ไปไหนนะครับดินจะอยู่เนี่ยนะครับมาอยู่กับที่ผม เดินอยู่นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับอันนี้ก็คือจะออกมาด้าน หน้า ถนนนะครับ นี่นะครับอันนี้คือที่ดินของเรานะครับนะเมื่อกี้เนี่ยผมเดินมาจากด้านในนะครับด้านในโกดังเดินเลาะออกมานี่นะครับนี่ครับของเราก็คือแนวกำแพงนี่นะครับนะ นี่ครับ แล้วก็ผมย้อนกลับขึ้นไปนี่นะครับ นี่ครับย้อนไปหาตรงโน้นนะครับนะนะครับก็คือที่ดินของเราจะอยู่นี่ส่วนที่มีอยู่ติ่งแหลมๆเนี่ยครับอันนี้เป็นของเจ้าอื่นนะครับที่เขาขวางเราอยู่นะครับแต่วันข้างหน้านะครับ เผื่อเราอยากให้ที่เราสวยเลยนะครับก็ค่อยต่อรองซื้อขายกันไปนะครับแต่ของเราเนี่ยคือเราจะได้หน้ากว้างนะครับอยู่ที่32เมตรนะครับก็คือด้านหน้านะครับถ้าเราเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ โอเคแล้วนะครับก็คือตรงด้านหน้านะครับ32เมตรก็ถือว่ากว้างนะเนี่ยครับ แต่ถ้าเราอยากให้สวยขึ้นนะครับตัวนี้เราก็ค่อยขอซื้อเขานะครับแต่ถ้าเราไม่เอานะครับเราก็พอละ นะครับก็คือแปลง1ไร่นะครับของเราก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่ครับไปนี่เลยฟื้อไปนี่นะครับ นี่ไหมครับนะครับส่วนที่ถมเนี่ยคือของเจ้านี้ของเราคือหลังนี้นะครับมันจะมีความต่างอยู่นะครับ นะครับส่วนนี้ของเขาจะขวางเราอยู่หน่อยนึงนะครับแต่ของเราก็คือนี่นะครับ ของเราก็คือจะเข้าออกก็คือ ด้านหน้านะครับที่เป็นแปลงใหญ่นะครับเราเข้านู่นนะครับนะนี่ครับจากตัวนี้นะครับ ฟืบเราไปนู่นเลยนะครับไปถึงแนวหลักเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ85 เมตรนะครับไปนี่85นะครับแล้วก็จะไปเลี้ยวเนี่ยครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นของเรานะครับของเราจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม FC ดูอีกรอบนึงนะ เนี่ยครับ ของเราก็คือจาก นี่นะครับนะนี่ครับด้านที่ติดถนนนะครับอยู่ที่32 เมตรนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลง1ไร่นะครับที่ผมยืนอยู่ก็คือมุมนี้นะครับเนี่ยจะเป็นมุมตรงๆเนี่ยนะครับนั่นเนี่ย ตรงๆนี้เลยเนี่ยครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่โกดังนะครับนะนี่ครับจะอยู่ประมาณ2ไร่1งาน70ตารางวาส่วนนี้จะเป็นพื้นที่1ไร่นะครับเนี่ยของเราก็คือลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ยมานี่มานี่แล้วถึงนี่นะครับแล้วก็ไปนี่แล้วขยักหน่อยนะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะครับนะนี่ครับ นะครับให้ดูผังนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับทำความเข้าใจนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ตัว1ไร่นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะมีบ่อนะครับบ่อนี้ก็คือเป็นบ่อที่เราเอาดินขึ้นมาทำคันนี่นะครับนี่ คันขอบของเรานะครับที่ปลูกมะพร้าวปลูกต้นไม้ต้นกล้วยเนี่ยครับนี่คือดินนะครับเอาขึ้นมาทำคันนี้นะนี่ครับ ถือว่าวันข้างหน้านะครับเราจะถมเพิ่มนะครับถมให้เต็มนะครับจะได้สวยๆนะครับนี่ครับ นะครับของเราไปด้านแถบโน้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวเขตเรานะครับ นี่นะครับนี่คือแนวเขตของเรานะครับนี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับ แล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวย้อนกลับหน่อยนะครับนะ ปึ๊บไปนี่นะครับ ไปถึงแนวกำแพงนะครับที่เราเห็นขาวๆนี่นะนี่ครับแนวกำแพงเรานะครับจากแนวกำแพงมาถึงนี้อยู่ที่85นะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ตรงไปนี่เลยนะครับนะนี่ครับไปนี้นะครับไปตามคันนี้ จะอยู่ที่ประมาณ33เมตรนะครับ นี่ครับจากตรงนี้นะครับ เราไปตามแนวชายขอบนั่นเลยนะครับจนไปถึงด้านหลังนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ33นะครับ นี่ครับด้านแถบโน้นนะครับผมอาจจะไม่ได้พา FC ไปนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่งจะตกเมื่อคืนเนี่ยครับมันก็เลยฉ่ำๆนะครับดินจะแฉะๆหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านใน ที่ดินนะครับในโกดังนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นแปลงที่ถมนะครับนะ นี่ครับส่วนนี้ก็คือช่วงหน้าบ้านนะครับของเราก็จะมีพวก ต้นมะขามนะครับ กอไผ่นะครับ เอาไว้เป็นร่มเป็นเงานะครับ นี่ครับนี่คือด้านหน้าบ้านนะครับจะมีกอไผ่มีอะไรนะครับ นะครับเรายังเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนใหญ่นะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ อยากเอาไว้ทำธุรกิจนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับของเราเนื้อที่3ไร่1งาน74ตารางวานะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ6ล้านนะครับของเราจะมีโกดังแล้วก็มี ร้านค้าด้วยนะครับหน้าบ้านนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ